มาดูครับมาดูนะครับ เสี่ยเอ็มขึ้น ขึ้นไม่ได้ครับ รถผมขึ้นได้ครับแต่รถสี่เอ็มขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ มาดูสี่เอ็มปีนบ่อนะ ไม่ได้บ่อนะครับมันเป็นแบบคล้ายๆกันนานะครับเนี่ย ลงมานี่นะ ไว้ถ่ายสอดเด่นนะครับ สี่เอ็มทำกระบะใหม่แล้วครับนี่ นี่สี่เอ็ม จะขึ้นเนินนี้ให้ดูนะครับว่าจะขึ้นได้ไหม นี่เวิร์นก่อนนะครับ แม่ขึ้นได้แล้วครับ รถแรงครับรถแรง <laughs> เมื่อคืนนี้มันหูไป ดูสีเอ็มถอยนะครับ เกือบขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่แรงมันรู้ออกไปนะครับนี่ ล้อท่อหลุดแล้วครับนี่ นี่นะครับล้อท่อหลุดครับ เล่นหอมเล่นหอม นี่ <laughs> ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ